การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำมาตลอด 60 ปีนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ หน่วยงานต่างๆเนี่ยให้ความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะดูแลเรื่องพลังงานได้อย่างดีนะครับ คราวนี้ก็มาโยงมาถึงเรื่อง EEC นิดหนึ่งว่า ด้วยความที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยมีการ พัฒนาแล้วก็เติบโตจนเกิดความมั่นใจว่าสามารถที่จะสนับสนุนโครงการภาครัฐ ใหญ่ๆ อย่าง EEC นี้ได้นะครับ ทาง EEC เนี่ยได้มอบหมายนะครับ มอบหมายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเป็นผู้จัดหาพลังงานนะครับ รวมไปถึงจำหน่ายในพื้นที่ EEC 3 จังหวัดนี้นะครับ โดยมติของ EEC แล้วนะครับ ได้ มอบหมายผ่านมาทางไฟฟ้าภูมิภาค แล้วก็ไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยผ่านมาทาง PEA ENCOM คราวนี้มาพูดถึง ENCOM นิดหนึ่งว่า ENCOM คือใครนะครับENCOM เนี่ยเป็น บริษัทลูกของการไฟฟ้าภูมิภาค บริษัทเดียว ถือหุ้นโดยการไฟฟ้าภูมิภาค 100% ทำงานในเรื่องพลังงานนะครับ โดยเฉพาะด้านอนุรักษ์พลังงาน คราวนี้ ในเรื่องของสอดคล้องกันกับของ EEC นะครับ EEC เนี่ยมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการที่จะ เร่งรัดพัฒนาการลงทุนนะครับในพื้นที่ 3 จังหวัด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่มองไปที่พลังงานสะอาดนะครับ ก็สอดคล้องกับภารกิจของ PEA ENCOM เมื่อกี้ที่กล่าวถึงนะครับ โดยหลักแล้วอย่างที่ ท่านคณิตได้เกริ่นนำหรือว่า EEC ที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่า พลังงานสะอาดเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยคือทั้งโลกครับ เป้าหมาย 70-30 นี้ก็เป็นเป้าหมายที่ท้าทายต้องพูดอย่างนี้นะครับ 30% นั้นเป็น 30% ที่จะต้องเป็นพลังงานสะอาด 70% นี้ยังเป็นพลังงาน fossil base ซึ่งโอเคล่ะในวันนี้ยังไม่สามารถจะทำให้เป็นศูนย์ได้นะครับ เมื่อได้รับมอบหมายเช่นนั้นนะครับ PEA ENCOM นะครับความจริงก่อนหน้านั้นได้ ต้องเรียกว่าอะไรเป็นพันธมิตรกับ SPCG มาเป็น 10 ปีแล้วต้องพูดอย่างนี้นะครับ คือ เดี๋ยวตอน พี่บันดีคงจะพูดต่อว่าจริงๆเนี่ยทาง SPCG เนี่ยเป็นบริษัทที่บุกเบิกด้านพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยแทบจะเป็นเชิงพาณิชย์ในเจ้าแรก ENCOM ก็ไปร่วมตั้งแต่วันนั้นนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับ เราเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกันมาเป็น 10 ปี
ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มามีโอกาส มาให้ข้อมูลของ การลงทุนที่จะมีความสำคัญต่อประเทศชาตินะคะในฐานะที่เป็นพันธมิตรกับบริษัท PEA ENCOM International มาตั้งแต่ช่วงปี 2553 นะคะแล้วก็การขับเคลื่อนในรอบนั้นเนี่ยเป็นการขับเคลื่อนที่เป็นมิติที่สำคัญของประเทศมากนะคะเพราะว่าเมื่อปี 2553 เนี่ยประเทศไทยเนี่ยยังจับต้องเรื่องของพลังงานหมุนเวียนน้อยมากนะคะถ้าเราจะบอกว่าพลังงานเนี่ยหมุนเวียนก็คือมีแสงอาทิตย์นะคะมีลมมีน้ำอันนี้ตามนิยามที่เราถูก จำกัดขึ้นว่ามันคือเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะคะแต่ถ้าเราบอกพลังงานสิ้นเปลือง ก็จะบอกว่าแก๊สน้ำมันถ่านหินนะคะถ้าเราบอกว่าพลังงานทดแทนนะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องไบโอแมสไบโอแก๊สนะคะพวกเช่นปลูกหญ้าเนเปียอะไรเงี้ยนะคะคือล้วนเหล่านี้ยังมีต้นทุนในเรื่องของค่าเชื้อเพลิงนะคะแล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องของมลภาวะตามมายกเว้นในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนที่มีความชัดเจนมากว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีมลภาวะที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่มีต้นทุนค่าเชื้อเพลิงตอนที่กลับมาทำธุรกิจเมื่อปี 2553 เนี่ยก็ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจที่สำคัญเนี่ยคือเราจะขับเคลื่อนประเทศไทยให้มี หน้าพลังงานใหม่ก็คือการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะเพราะว่าใน3พลังงานคือแสงอาทิตย์น้ำแล้วก็ลมเนี่ย โดยส่วนตัวก็มีความเชื่อมั่นในเรื่องของแสงอาทิตย์เพราะว่าประเทศไทยของเราโชคดีเหลือเกินที่อยู่แนวของเส้นศูนย์สูตรนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีแสงอาทิตย์เนี่ยตลอดทั้งปีอย่างต่อเนื่องนะคะก็เรียกว่าการลงทุนครั้งแรกเมื่อปี 2553 เนี่ยเป็นการท้าทายคือถ้าในชีวิตส่วนตัวก็ต้องบอกว่าเป็น เรื่องสำคัญมากกับส่วนตัวเลยเพราะว่าต้องใช้การค้ำประกันส่วนตัวเข้าไปในการกู้ยืมเงินในขณะนั้นนะคะแต่ในวันนี้เราสามารถที่จะสร้างความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นหนึ่งในพลังงานหมุนเวียนนะคะจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับของรัฐบาล นะคะจากเป้าหมายในขณะนั้นเนี่ยมีเพียง 500 เมกะวัตต์นะคะตอนปี 553 500 เมกะวัตต์แต่ว่าในปี 2563 ในปัจจุบันเราเห็น target รัฐบาลที่กำหนดการใช้พลังงานหมุนเวียนประเภทแสงอาทิตย์กว่า 10,000 เมกะวัตต์นะคะกว่า 10,000 เมกะวัตต์ต้องบอกว่า ความสำเร็จของการพัฒนาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมีความชัดเจนมากๆนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่ในประเทศแต่อันนี้ในระดับโลกด้วยนะคะนั้นการขับเคลื่อนจากวันนั้นมาถึงวันนี้ 10 ปีที่ผ่านไปเนี่ยเราเห็นต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยลดลงเรียกว่าอย่างเป็นนัยสำคัญ รวมถึงเรื่องการลงทุนด้วยก็ลดลงอย่างเป็นนัยสำคัญนะคะ คือถ้าจะบอกว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วเราพูดถึง ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ประมาณ 100 ล้านต่อเมกะวัตต์นะคะ ในวันนี้เราจะพูดกันที่อยู่ประมาณ 30 ถึง 35 ล้านนะคะ แล้วก็ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ เราก็บอกว่าสามารถแข่งขันได้นะคะ ภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า grid parity นะคะ คือสามารถที่จะมีต้นทุนที่สามารถไปแข่งขันได้กับทุก พลังงานทุกที่มีเชื้อเพลิงในทุกรูปแบบนะคะ นั้นวันนี้เนี่ยคือรัฐบาลไทยเนี่ยได้ให้ความสำคัญต่อการเจริญเติบโตเศรษฐกิจในด้านของการพัฒนาพื้นที่ EEC เนี่ยซึ่งเป็นความหวังที่สำคัญมากของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ EEC เนี่ยก็เป็นการต่อยอด จาก Eastern Seaboard นะคะ แล้วก็คือเราพูด EEC ก็จะมี 3 จังหวัดนะคะ คือจังหวัด ฉะเชิงเทราชลบุรี แล้วก็ระยองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการคุณนรินทร์พรจะให้ข้อมูลในเรื่องของ EEC พื้นที่ EEC คือประกอบไปด้วยอะไรมีเป้าหมายอย่างไรนะคะ วันนี้ความตื่นเต้นของ SPCG คือเราจะขับเคลื่อน EEC นะคะ ร่วมกับ PEA ENCOM และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ EEC เป็นเมืองชั้นนำเป็นเมืองนะคะ 3 จังหวัดเนี่ยเราจะพูดว่าเป็นเมืองชั้นนำของโลกนะคะ ซึ่งจะบอกว่าในการที่จะเป็น Smart City ในทุกรูปแบบ Smart City ในเรื่องของ Infrastructure ในเรื่องของ Energy ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม มันต้องครบองค์เลยจริงๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิสัยทัศน์ของท่านอาจารย์คณิตแสงสุพรรณนะคะ ซึ่งความคือการลงทุนเนี่ยมันต้องมีความเชื่อมั่น แล้วก็ต้องมีความหวัง แล้วเราต้องเห็นว่ามันเป็นผลประโยชน์แห่งประเทศชาตินะคะ แล้วก็เราก็คิดว่าการลงทุนในครั้งนี้ในการที่จะขับเคลื่อนพื้นที่ EEC ให้เป็นพื้นที่ที่เราเรียกว่า low carbon society 1 ใน 7 ของโลกนะคะวางแผนนะคะที่จะลงทุนนะคะ คือตามที่มติของกพอ แล้วก็ตามที่เราได้ลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับทาง PEA ENCOM นะคะ
ลงนามแล้วใช่ไหมคะ
ลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเรา target ไม่น้อยกว่า 500 เมกะวัตต์นะคะ ที่การลงทุนไม่น้อยกว่า 23,000 ล้านนะคะ เราก็จะมีการประชุมผู้ถือหุ้นในวันที่ 15 มกราคมนี้นะคะ ที่จะถึงนี้เพื่อขออนุมัติการลงทุนในก้อนนี้นะคะ แล้วก็จากผลของการลงทุนเนี่ยก็คิดว่าในช่วงปี 2564 นะคะ เราก็จะขับเคลื่อน มากกว่า 60% ของ target ที่เราตั้งใจไว้ก็คืออยู่ประมาณสัก 300 เมกะวัตต์นะคะ แล้วก็เริ่มทยอยรับรู้รายได้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆของเราก็คือการทำให้ EEC เป็นพื้นที่ Low Carbon Society นะคะ อันนี้เป็นจุดหลักที่เป็นวิสัยทัศน์ของ EEC แล้วก็เป็นเป้าหมายของ PEA นะคะ แล้วก็เป็น mission ของ PEA ENCOM ร่วมกับ SPCG ในการขับเคลื่อนครั้งนี้ค่ะ
ส่วนของบริษัท SET Energy เองเนี่ยเราเป็นบริษัท Vehicle ตามที่ทางท่านประธานบดีได้ให้ข้อมูลไว้แล้วในเบื้องต้น ทางเซตเองเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่อดำเนินในเรื่องของการทำธุรกิจการผลิตไฟฟ้านะคะพลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเซิร์ฟในพื้นที่ 3 จังหวัดเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะคะโดยร่วมทุนกับ PEA ENCOM นะคะอย่างที่ทางทุกท่านได้ยินได้ทราบตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่า SPCG คือใคร PEA ENCOM คือใคร วันนี้การ Synergy ของพลังของทั้งสองบริษัทที่มีประสบการณ์ในเรื่องของพลังงานหมุนเวียน พลังงานไฟฟ้าเนี่ยในประเทศไทยมาเป็นเวลายาวนานนะคะรวมถึงการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ในส่วนของเซตนะคะ หน้าที่ในการลงทุนระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดแสงอาทิตย์เนี่ย ระยะแรกจะเป็นระยะทดลองนะคะ ก็ไม่น้อยกว่า 500 เมกะวัตต์นะคะ แล้วก็ในระยะต่อไปเนี่ยจะมีการขยายถึง 30% ของความต้องการใช้พลังงานใน 3 จังหวัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของการไฟฟ้าภูมิภาคเองตามที่ได้รับนโยบายจากรัฐบาล ให้เป็นหน่วยงานหลักในการทำหน้าที่รับซื้อนะคะ แล้วก็ส่งจำหน่ายไฟเพื่อจ่ายพลังงานสะอาดเนี่ยให้กับพื้นที่ 3 จังหวัด นอกจากนี้แล้วอย่างที่นำเรียนนะคะ โครงการนี้เนี่ยเป็นการตอบโจทย์ของรัฐบาลนะคะที่ต้องการสร้างความมั่นใจกับประชาคมโลกและต่างประเทศที่จะเดินทางเข้ามาลงทุนในประเทศไทย สร้างความเชื่อมั่นว่าการเข้ามาลงทุนของเขาการขับเคลื่อนของแรงงาน หรือว่านักลงทุนทั้งหลายจากนานาประเทศบนโลกใบนี้เนี่ยเขาจะเชื่อมั่นว่าเขาคือผู้ที่เข้ามา แล้วมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อม ลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์